วันที่ 7 ตุลาคม 2463 เรือหลวงพระร่วง เรือรบลำแรกของไทยมาถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยา ภาพ เรือหลวงพระร่วง กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงกำหนดเส้นทางและทรงนำ เรือหลวงพระร่วง กลับโดยพระองค์เองโดยออกเดินทางจากประเทศอังกฤษในวันที่ 20 กรกฎาคม 2463 ถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยาในวันที่ 7 ตุลาคม 2463 สืบเนื่องจากในปี 2457 ประเทศไทยมีการจัดซื้อเรือรบสำหรับการป้องกันพระราชอาณาจักรทางทะเล พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งราชนาวีสมาคมแห่งกรุงสยามเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2457 เพื่อเป็นผู้ดำเนินการเรี่ยไรเงินจากประชาชนทั่วประเทศ สำหรับจัดหาเรือรบดังกล่าวและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเจ้าพระยาอภัยราชามหายุติธรรมธร มรว. ลบสุทัศน์ เป็นสภานายกและเหรัญญิกของสมาคม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สมทบด้วย 80,000 บาท สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ 40,000 บาท และได้เงินที่พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการได้พร้อมใจกันออกทุนเรี่ยไรถวายเมื่อครั้งจัดงานพระราชพิธีทวีธาภิเษกพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งยังเหลือจากการใช้จ่ายเป็นจำนวนเงิน 116,324 บาท แม้แต่ย่าเหล่สุนัขทรงเลี้ยงที่เสียชีวิตไปก่อน เมื่อปี 2456 ก็ยังบริจาคโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงิน 100 บาทเข้าร่วมสมทบการซื้อเรือรบในนามของย่าเหล่ เมื่อรวมกับเงินที่เรี่ยไรทั่วประเทศแล้ว ได้จำนวนเงินทั้งหมด 3,514,604 บาท 1 สตางค์ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็น ข้าหลวงพิเศษ ออกไปเลือกสรรจัดซื้อ แล้วก็ได้ข้อสรุปที่เรือพิฆาตตอร์ปิโด จากสหราชอาณาจักร เรือดังกล่าวมีชื่อเดิมว่าเรเดียน เป็นเรือของอังกฤษเคยใช้รบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สร้างที่บริษัททอร์นิครอฟต์เมืองเซาแธมป์ตัน สหราชอาณาจักร เมื่อกุมภาพันธ์ 2460 มีระวางขับน้ำ 1,046 ตัน ความเร็ว 35 นอต อาวุธประจำเรือได้แก่ปืนใหญ่ขนาด 102 มิลลิเมตร จำนวน 3 กระบอก ปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตร จำนวน 1 กระบอก ปืนขนาด 40 มิลลิเมตร จำนวน 2 กระบอก ปืนขนาด 20 มิลลิเมตร จำนวน 2 กระบอก ตอร์ปิโด 21 นิ้ว จำนวน 4 ท่อรางปล่อยระเบิดลึกและแท่นยิงระเบิดลึก จำนวน 2 แท่น และกำลังพลประจำเรือ 135 นาย ถือว่าเป็นเรือรบที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในสมัยนั้น การนำเรือหลวงพระร่วงกลับมาประเทศไทยนั้น กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงกำหนดเส้นทางและทรงนำเรือกลับโดยพระองค์เอง โดยออกเดินทางจากประเทศอังกฤษในวันที่ 20 กรกฎาคม 2463 ถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยาในวันที่ 7 ตุลาคม 2463 รวมเวลาประมาณ 90 วัน ซึ่งในเวลานั้นเทคโนโลยีที่จะช่วยในการเดินเรือ มีเพียงเรดาร์และเครื่องวิทยุสำหรับติดต่อราชการ การนำเรือหลวงกลับด้วยพระองค์เป็นพระอัจฉริยภาพโดยแท้จริง ในงานเลี้ยงฉลองเรือหลวงพระร่วงที่สมาคมสหไทยสมาคม วันที่ 9 ตุลาคม 2463 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่รับสั่งชมกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ว่า ส่วนกรมหลวงชุมพรข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วว่าเป็นนายทหารเรือไทยคนแรกที่นำเรือรบไทยมาจากต่างประเทศได้ และที่ยากมากปานใดในการนำมานั้นท่านทั้งหลายคงพอจะเดาได้เมื่อทราบว่าบรรดาลูกเรือนั้นเป็นชาวต่างประเทศทั้งนั้น และที่นำมาได้โดยสวัสดิภาพก็แสดงให้เห็นได้ว่าเป็นผู้ชำนาญทะเลจริงๆ นับว่าสมควรที่จะได้รับความขอบใจของข้าพเจ้าและท่านทั้งหลาย ส่วนชื่อ พระร่วง นั้นพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่ 6 ถึงเจ้าพระยาอภัยราชามหายุติธรรมธร ตอนหนึ่งว่า ส่วนเรือที่สั่งเข้ามาตามความคิดนั้น เจ้าพระยาอภัยราชาขอให้เราคิดนามให้เราได้นึกถึงนามวีรกษัตริย์ อันเป็นที่นับถือของชาวไทยทั่วไปคือ พระร่วง ซึ่งถือกันโดยทั่วไปว่า ขลัง เรือหลวงพระร่วงขึ้นระวางประจำการเพื่อใช้ราชการกองทัพเรือ ตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม 2463 ถึงวันที่ 19 มิถุนายน 2502 ก็ปลดระวางประจำการรวมเป็นเวลาถึง 39 ปีในภารกิจเพื่อความมั่นคงของประเทศทางทะเลตามเจตนารมณ์ในการซื้อเรือหลวงพระร่วงตั้งแต่ต้น นอกจากนี้เรือหลวงพระร่วงยังทำหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือรับพระศพกรมหลวงชุมพร กลับกรุงเทพมหานคร ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 40 วันที่ 23 พฤษภาคม 2466 ลงข่าวนายพลเรือเอกพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สิ้นพระชนม์แล้ว ในประกาศข่าวสิ้นพระชนม์ดังกล่าวนั้น ตอนหนึ่งแถลงว่า วันอาทิตย์ที่วันที่ 20 พฤษภาคม เจ้าพนักงานได้เชิญพระศพเสด็จกลับโดยเรือเจนทะเล สู่กรุงเทพมหานครแล้วเปลี่ยนเรือเชิญพระศพลงสู่เรือพระร่วงที่บางนาแล่นขึ้นมาตามลำแม่น้ำเจ้าพระยา ทอดอยู่ท่าหน้าวัดราชาธิวาสเวลา 1 นาฬิกาก่อนเที่ยงเชิญพระศพขึ้นรถพยาบาลของสภากาชาดสยามไปสู่วังของท่าน ด้วยเป็นรับสั่งก่อนสิ้นพระชนม์ของกรมหลวงชุมพรนายทหารเรือไทยคนแรก กับเรือหลวงพระร่วงเรือรบของไทยลำแรก